สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์ค่ะน้องพิมพ์เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาลูกน้อยมาให้เนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์ที่ให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดก็ไปเบิ่งเอาน้กันเนาะค่ะ กับความฝันของน้องพิมพ์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์เนาะค่ะน้องพิมพ์เพิ่นฝัน แนวใดก็ฟังไปน้กันเนาะค่ะ ความฝันของเพิ่นเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์ฝันว่าจังไรเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังแน่น้องพิมพ์ฝันว่าจังไรนอ
เมื่อคืนนี้เนาะค่ะฝัน ฝันว่ามีผู้เฒ่าผมขาวชุดขาวอุ้มเด็กน้อยมาให้อุ้มลูกนะค่ะ ยังแดงๆอยู่เลยค่ะเมืองทรงคือสิออกใหม่เพิ่นก็อุ้มมาเพิ่นก็ถามหนูว่า เอาอยู่บ่ลูกเพิ่นว่านั่นนะค่ะอยากได้อยู่บ่ลูกเพิ่นว่า
ค่ะ
หนูก็เลยบอกว่า อยากได้อยู่เพิ่นก็ถามว่า มีลูกมีเต้าแล้วบ่นะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าบ่ทันมี เอาอยู่บ่อยากได้เลี้ยงอยู่บ่นั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยถามแฟนเจ้าของนั่นล่ะค่ะ แฟนเจ้าของก็บอกว่าแล้วแต่นั่นนะค่ะ ก็เลยว่า เอาอยู่ค่ะ เอาไว้เลี้ยงอยู่นั่นนะค่ะในความฝันน่ะค่ะเพิ่นก็เอายื่นให้อะนะคะเด็กน้อยนี่ก็ตารักค่ะตารักตาแพงแรงค่ะ ขาวเป็นเด็กน้อยแม่หญิงค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยอุ้มเอานำเพิ่นนะค่ะ เพิ่นก็ว่าให้เบิ่งเอาเด้อเพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
เอามาให้เลี้ยงแล้วเพิ่นว่านั่นนะค่ะ ก็เลยอุ้มเอาบัดนี้ผู้เฒ่านั่นที่เอามาให้น่ะก็บ่เห็นค่ะบ่เห็นจักเพิ่นไปทางใดน่ะค่ะ เอามาให้แล้วก็เสียไปเลยน่ะค่ะ ในความฝันน่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยอุ้มเอา ก็เลยเอาให้แฟนเบิ่งอะนะค่ะก็เลี้ยงคือเด็กน้อยปกติถ้าในความฝันน่ะนะค่ะ
เลี้ยงง่าย
ค่ะ
ค่ะเลี้ยงง่ายบ่ไห้บ่ร้องไห้แต่เวลาอยากนมอะนะค่ะไห้แล้ว
มัน นมนี่ นมน้องพิมเอานมเจ้าของให้กินบ่
เอานมเจ้าของให้กินค่ะ
เอ้า ก็แปลกเนาะ
เอานมเจ้าของให้กินเลยค่ะบัดนี้ก็เลยให้แฟนนั่นอุ้มแฟนน่ะก็เฮ่อนั่นนะค่ะคันว่าบ้านเราก็เฮ่อลูกอะนะค่ะก็
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าบ่ทันมีลูกเนาะ
อุ้มห่อนน่ะ ค่ะบ่ทันมีลูกก็เลยอุ้มห่อนเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นสะออนเพิ่นน่ะนะค่ะ
เพิ่นฮัก
ค่ะ
ค่ะเพิ่นรักค่ะ อุ้มห่อนอยู่หั้นติล่ะค่ะได้ แต่ว่าน้องพิมก็บ่เคยมีลูกจักคนน่ะค่ะ แต่ว่าแฮ่งในความฝันนั้นเอานมเจ้าของเด้อบัดค่ะให้กิน แต่บ่ แต่มันก็มีน้ำนมให้กินเฉยเด้อค่ะ ในความฝัน
เด็กน้อยนั่นก็ดูด
แม่นค่ะ ก็ดูดกินเฉยค่ะ
โอ้ ก็แปลกเนาะ เพราะว่าบ่ได้ท้องเอง
ค่ะ แม่น บ่ได้ท้องเอง
บ่ได้คลอดเอง
บ่ค่ะ
มีผู้เฒ่าชุดนุ่งชุดขาวผมขาวอุ้มมาให้
แม่นค่ะ
เป็นทารกบ่น้องพิม
แม่นค่ะ เป็นทารกยังแดงแดงอยู่เลย เบิ่งทรงก็สิออกมาได้มื้อสองมื้อนี่ล่ะค่ะ
อืม
บ้านนี้ก็เอานมให้กินมีน้ำนมเสย
แม่นค่ะ มีน้ำนมให้ลูกกินเฉยค่ะ ในความฝันน่ะค่ะ ก็ดูดเฉยค่ะ เด็กน้อยน่ะค่ะ ดูดกินเฉยปกติอยู่ค่ะ
บ้านนี้มีหญิงมีมีหญิงอันผู้ที่เอามาให้นั่นเห็นเพิ่นย่างออกไปทางนั้นทางนี้บ่
ที่แรกนั่นเพิ่นเห็นเพิ่นอวยข้างคือสิไปแล้วค่ะ
หรือ
สิหันมาขอบคุณมัน มันบ่เห็นแล้วนะคะ
อืม ความหมายว่าน้องพิมรับเอาแล้วก็ได้แนมเบิ่งเด็กน้อยหรือ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ได้อุ้มแล้วแนมแหน่จั่งซี้นะ แนมเบิ่งอะนะค่ะ
ค่ะ คันสิ สิหันมาขอบคุณเพิ่น เพิ่นผัดเสียไปแล้ว
แม่นค่ะ เสียไปแล้วค่ะ ก็เลยได้เลี้ยงติล่ะ เลี้ยงเอาแฟนเจ้าของก็เทิงอุ้มเทิงหอมเทิงอันนี้ล่ะห่อน
เพิ่นหลงเนาะ
แม่นค่ะ
ออนซอนนำ เพราะว่าคนก็อยากมีลูกอยู่แล้วเนาะน้องพิมเนาะ
แม่นค่ะก็อยากมีลูกอยู่แล้วนะค่ะ
น้องพิมพ์นี่ในความฝันนั่นก็ดีใจแม่นบ่ได้เล็กน้อย
ดีใจค่ะ
เจ้าของบ่มีลูก
แม่นค่ะ บ่ทันมีลูกจักคนเลยค่ะ
ค่ะบ่แม่นในความฝันก็บ่ทันมีลูก
แม่นค่ะ ชีวิตจริงก็บ่ทันมีคือกันค่ะ
ค่ะ
ก็อยากมีอยู่แม่น
ก็อยากมีค่ะ
บัดนี้มาฝันว่าเขาเอาลูกน้อยมาให้ เป็นเด็กน้อยผู้หญิงซ้ำ
ค่ะ เป็นเด็กน้อยผู้หญิงซ้ำ กำลังแดงกำลังเป็นตาซังเนาะค่ะ บ้านเรากำลังยังเป็นตาซังเป็นตาอันนี้นะ
ค่ะ
เป็นตาฮักเพิ่นว่าเป็นตา
ค่ะ ค่ะ
ขาวจูนพูน
สั่งเนาะ
ค่ะ ขาวค่ะ ขาวเด็กน้อยแม่หญิงขาวจูนพูนอยู่ค่ะ มันก็คนบ่ทันมีลูกมันก็เห่อเนาะค่ะ มันก็อุ้มอยู่หั้นนี่ล่ะค่ะค่ะ
ออนซอนเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่า มีน้ำนมให้ลูกกิน
มีน้ำนมให้ลูกกินเฉยหั้นนะ
ได้เอาลูกดูดนม เพราะว่าเรารับเอาแล้วก็ส่ำลูกเราเนาะน้องพิมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแปลกตรงนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าน้องพิมเพิ่นก็บ่ได้ท้องเองบ่ได้คลอดเอง เป็นผู้เฒ่าเอามาให้เนาะ ผู้เฒ่านั่นก็รู้จักเพิ่นบ่น้องพิม
บ่ค่ะ บ่เคยเห็นบ่เคยรู้จักเลยค่ะ บ่เคยเห็นทางใดเลย บ้านเราก็บ่เคยเห็นจั่งซี้นะค่ะ มันมาใน
ก่อนนอนนี่ได้อธิษฐานขอพรขอลูกขอเต้าบ่
สิกราบแต่ซุเพาะวันพระค่ะ กราบพระนอนน่ะ
อืม ก็แสดงว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้ไหว้พระ
บ่ค่ะ บ่ได้ไหว้พระค่ะ
แต่ก็ฝันเห็นผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้
ค่ะ
ปกติเคยฝันแบบนี้บ่น้องพิม
บ่ค่ะ บ่ค่ะ บ่เคยฝันว่ามีคนเอาเด็กน้อยมาให้จักเทื่อน่ะค่ะ
อาจสิเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากถ้าผู้ใดฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยหรือมีคนเอาเด็กน้อยมาให้นี่ก็สิมีโชคเนาะ แต่ว่าก็บ่แน่เผื่อฝัน ของน้องพิมเป็นจริง เพื่อเพิ่นสิมาอยู่นำเนาะ เพื่อเพิ่นสิมาเกิดนำก็เป็นได้ค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ก็มาขอแนวทางตัวเลขของน้องพิมเนาะค่ะเนาะ ถ้าให้น้องพิมตีตัวเลขจากความฝันนี่สิตีตัวใด
น้องพิมก็มักสิตีความฝันเป็นห้าหนึ่งเก้าแหล้วค่ะ เพราะว่า อุ้มเอาเนาะค่ะ อุ้มก็มือห้า
ค่ะ
ห้าอันเนาะค่ะ
ค่ะ
อุ้ม หนึ่งสิเป็นเด็กน้อยบ่จักค่ะ เด็กน้อยผู้หนึ่ง
บัดนี้เก้าเด้น้องพิม
เก้านี่ สิว่าจั่งใดล่ะค่ะ
เป็นผู้เฒ่าจั่งซี้บ่
จ้าอาจสิเป็นผู้เฒ่าค่ะ ห้าหนึ่งเก้านี่นะค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะค่ะ
บัดนี้ บัดนี้ ตัวดูดนมนี่น้องพิมสิแปลเอาบ่
น้องพิมแปลบ่เป็นแหมค่ะ ให้แอดลองแปลเบิ่งค่ะ ดูดนมแหมค่ะ
ค่ะถ้า
แอดมัก
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเคยฝันแบบนี้หรือได้ยินแนวทางว่าเด็กน้อยดูดนมนี่แปลได้ตัวใดก็ฝากท่านผู้ชมนี่คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นแนวทางแก่ท่านผู้ชมท่านอื่นนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ส่วนตัวเลขเพิ่มเติมจั่งใดเดี๋ยวแอดสิลงไว้ท้ายคลิปค่ะ บัดนี้อายุน้องพิมกับแฟนนี่อายุเท่าใด
น้องพิมกับแฟนอายุยี่สิบสามปีส่ำกันค่ะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
ส่ำกันเนาะอายุ
ผู้เฒ่า
จ้า
ผู้เฒ่านี่เอาเด็กน้อยมาให้ เอามาให้อยู่ไสน้องพิม
เอามาให้อยู่เรือนเลยค่ะ อุ้มมาให้ฮอดเรือนเลย
อือ เอามาให้ฮอดเรือน
กำลังนอนอยู่ค่ะ นอนเล่นกันแล้วก็บัดผู้เฒ่าอุ้มมาให้ฮอดเรือนเลยค่ะ
มาเอิ้นหาเลย
ค่ะ เพิ่นเอิ้นประมาณความในความฝันน่ะ เพิ่น เพิ่นเอิ้นว่ามีคนอยู่บ่นั่นนะค่ะ ก็เลยพากันนอนหยอกกันอยู่บัดนี้ค่ะ กับแฟนนั่นนะค่ะ บัดนี้ก็เลยออกย่างออกไปเบิ่งกันก็เห็นนั่นนะค่ะ
ค่ะ บ้านเลขที่เด้น้องพิม
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะ
ค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเจ็ด เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นมาเอิ้นฮอดเรือนฮอดซานเอามามอบให้ฮอดเรือนเนาะ
ค่ะ
ตอนเพิ่นเอาให้นั่นเพิ่นได้บอกบ่ว่าให้เลี้ยงเอาเด้อลูกผู้นี้สิค้ำสิคูณหรือสิมาให้โชคให้ลาภนี่เพิ่นได้
เพิ่นบอกแค่ว่าเลี้ยงเอาเด้อเพิ่นว่านั่นนะค่ะ เลี้ยงเบิ่ง เบิ่งดีดีเด้อเพิ่นว่านั่นนะค่ะ เพิ่นประมาณเพิ่นว่าเด็กน้อยมัน มันสิมาอยู่นำแล้วให้เลี้ยงเอาเด้อเพิ่นว่านั่นนะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็
บ้านเลขอันน้องพิมพ์มักแห้งตัวใด
งวดนี้ที่น้องพิมมักก็มีสามศูนย์นั่นล่ะค่ะ ที่มักอะนะค่ะ
มักส่วนตัว
มักส่วนตัวค่ะตัวนี้
ค่ะแล้ว
ค่ะ
แล้วในความฝันเด้น้องพิมมักตัวใด
ในความฝันก็มักห้าหนึ่งเก้านี่ล่ะค่ะ ที่มันเกี่ยวกับเอาเด็กน้อยเอาลูกมา ผู้เฒ่าเอาลูกมาให้เลี้ยงอะนะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
น้องพิมพ์มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ค่ะ ก็ถ้าท่านผู้ชมเพิ่นแปลตัวเด็กน้อยกินนมได้ก็ให้เพิ่นอันนี้ไว้ใต้
มิ่นเข้ามา
ค่ะ เม้นเข้ามาไว้ให้น้องพิมเบิ่งนำแหน่ค่ะ
เพราะ ค่ะ
น้องพิมก็อยากรู้คือกันค่ะ แต่ว่าแปลบ่เป็นน่ะนะค่ะ
ค่ะก็ดีใจแห้งแม่นบ่
ค่ะ ดีใจค่ะ ว่ามันมีคนเอาลูกมาให้เนาะค่ะ
ค่ะ น้องพิมพ์เพิ่นก็แปลบ่เป็นเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าคอมเมนต์ใต้คลิปน้องพิมพ์เพิ่นก็ สิเบิ่งนำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์มีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ มีแค่นี้ล่ะค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องพิมพ์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ ตัวเลขของน้องพิมพ์ตีออกจากความฝันค่ะห้าหนึ่งเก้าค่ะห้าหนึ่งเก้าอายุของน้องพิมพ์ยี่สิบสามปีค่ะ สามียี่สิบสามปีค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะ เลขมักส่วนตัวสามศูนย์ค่ะ เลขน้องพิมพ์มักส่วนตัวเนาะค่ะสามศูนย์เพิ่นก็ฝันว่าผู้เฒ่าเอาลูกมาให้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เลี้ยงได้กินนมเจ้าของค่ะ สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่สุกๆหมานหมานลำลำเรื่อยๆหิ่งหิ่งปังปังๆ กับตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ